พิชิตตลาดปัง สามเส้นเทพ ลุ้นกำไรทุกวินาที
สวัสดีทุกคนนะครับสำหรับใครเข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อที่เราจะได้ไม่พลาดความรู้และข่าวสารดีๆ มาให้กับทุกคนได้เรียนรู้และทำกำไรกันได้เลย มือใหม่สามารถศึกษาเทคนิคและเอาไปทำตามฝึกฝนทำกำไรได้ทันทีครับ การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนลงทุนนะครับ และใครยังไม่มีบัญชีเทรดมีลิงก์สมัครบัญชีเทรดฟรี มีเงินทดลองให้เล่นฟรี หนึ่งหมื่น เหรียญ สามารถเติมได้เรื่อยๆเลยนะครับ ใครที่สนใจเรียนรู้เทคนิคเทรดเพิ่มเติม สามารถมาเรียนรู้ที่กลุ่มไลน์ได้ฟรีตรงนี้เลย และในกลุ่มมีโค้ชไลฟ์สดพาเทรดทุกวันเลยครับ
สำหรับวันนี้นะครับเราก็จะมาเทรดเทคนิคนะครับสามเส้นเทพกับในตลาดที่มีความสวิงแล้วก็วิ่งกันรุนแรงสูงนะครับในวันนี้มีคน loss เยอะมากเลยนะครับวันนี้ผมก็เจอ เอส แอล นะครับ loss ไปสอง loss เหมือนกันนะครับวันนี้ก็มาเทรดเทคนิคหนึ่งนาทีนะครับแก้เกมกันหน่อยอันดับแรกนะครับก็เข้ามาที่ตัวแพลตฟอร์มของ แปด เอ็กซ์ Trade นะครับมาเพิ่มตัวเส้นค่าเฉลี่ยนะครับเป็น อี เอ็ม เอ ทั้งสามเส้นนะครับอันดับแรกนะครับให้มาที่ตัว Indicator ตรงนี้มาที่ Moving Average นะครับเลือกที่ Moving Average ตรงนี้กดขึ้นมาได้เลยครับสำหรับเส้นแรกนะครับผมจะมีการใช้เป็นเส้น สิบสอง เลือกตรงนี้นะครับเป็นประเภทของ อี เอ็ม เอ ผมจะเลือกเป็นสีเขียวนะครับแล้วก็เลือกความหนาของเส้นเสร็จแล้วกดใช้งานนะครับก็จะได้เส้น อี เอ็ม เอ สิบสอง เข้ามาในกราฟนะสำหรับ Indicator ถัดมานะครับมาที่ Moving Average ที่ Moving Average ตรงนี้กดขึ้นมาได้เลยสำหรับเส้นที่สองตรงนี้เราจะใช้ค่า ยี่สิบหก นะครับเป็นประเภทของ อี เอ็ม เอ แล้วก็เลือกเป็นสีเหลืองนะครับเสร็จแล้วเลือกความหนาของเส้นเสร็จแล้วเรากดใช้งานอ่าได้สองเส้นเข้ามาในกราฟนะครับสำหรับเส้นสุดท้ายมาที่ Moving Average เลือก Moving Average นะครับสำหรับเส้นสุดท้ายเนี่ยจะใช้เป็น หนึ่งร้อย นะครับแล้วก็เลือกเป็นประเภทของ อี เอ็ม เอ เลือกสีนะครับแล้วก็เลือกขนาดความหนาของเส้นนะครับเสร็จแล้วเรากดใช้งานก็จะได้สามเส้นเข้ามาในกราฟแบบนี้นะครับสำหรับเงื่อนไขในการเข้าเทรดนะครับมาดูกันเลยเงื่อนไขในการเข้าเทรด buy เราจะสังเกตนะครับตัวแท่งเทียนเนี่ยต้องเรียงเขียวเหลืองแดงนะครับเหมือนสัญญาณไฟจราจรเนาะสำหรับเทรนขาขึ้นนะครับเรียงกันแบบนี้เราก็จะเน้น follow ซื้อขึ้นไปตามเทรนเราจะรอจังหวะที่กราฟนะครับมีการย่อลงมาปิดอยู่ใต้เส้นเขียวแล้วมีการดีดกลับขึ้นไปปิดเหนือเส้นเขียวก็คือเป็นแท่งเขียวใหญ่ตรงนี้นะครับพอปิดเขียวใหญ่เหนือเส้นนะครับเราทำการเปิด buy ซื้อขึ้นกราฟก็วิ่งขึ้นมาปิดเป็นแท่งเขียวชนะไปสวยงามนะครับเราก็จะรอจังหวะนะครับที่กราฟเนี่ยมันย่อลงมาใหม่นะครับที่มันปิดใต้เส้นเขียวแล้วขึ้นมาปิดเหนือเส้นเขียวตรงนี้เห็นไหมเราก็ follow buy ซื้อขึ้นก็ปิดเป็นแท่งเขียวสวยงามอ่าจังหวะที่กราฟย่อลงมาใหม่นะครับปิดอยู่ ในกรอบตรงนี้นะครับไม่วิ่งวิ่งไม่เกินเส้นแดงนะครับแล้วก็ดีดกลับขึ้นไปที่แท่งนี้เนาะเป็นแท่งเขียวใหญ่ดีดกลับขึ้นไปแล้วเราก็ follow buy ซื้อขึ้นไปก็ปิดชนะกันสวยๆอันนี้ก็จะเป็นการจังหวะในการ follow ไปตามเทรนนะครับในสภาวะที่ตลาดเนี่ยมันไหลแรงนะครับทะลุแนวรับแนวต้านเอาไม่อยู่ก็ต้องมาเทรดเทคนิคไหลไปตามเทรนด้วยเทคนิคนี้กันสำหรับขาลงนะครับก็จะเรียงเขียวเหลืองแดงโดยที่แท่งเทียนอยู่ใต้ทั้งสามเส้นตรงนี้นะครับอยู่ใต้ปุ๊บแล้วมีการวิ่งขึ้นมาปิดเหนือเส้นเขียวแล้วก็มีการย้อนกลับมาปิดใต้เส้นเขียวเหมือนเดิมและเราก็เปิดซื้อลงในแท่งถัดไปแบบนี้นะครับอันนี้ก็เป็นเทคนิคการ follow ซื้อลงนะครับกราฟไหลลงเนาะอันนี้ก็กราฟก็จะไหลลงมาเรื่อยๆนะครับรอจังหวะอ่ะอย่างตรงนี้ขึ้นมาปิดเหนือ เส้นเขียวแล้วกลับลงมาปิดใต้เส้นเขียวเหมือนเดิมเราก็ follow ซื้อลงนะครับแบบนี้เลยอันนี้ก็เป็นเทคนิคนะครับในการเทรด follow trend แบบง่ายๆนะครับเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างจริงในการเข้าเทรดเทคนิคนี้กันเลยครับสำหรับออเดอร์ตรงนี้นะครับก็จะเป็นออเดอร์การซื้อลงนะครับตรงนี้เรียงกันเขียวเหลืองแดงแล้วกราฟตรงนี้ลงมาปิดเป็นแท่งแดงนะเดี๋ยวรอปิดแท่งปิดข้างนอกกรอบสีเขียวเราจะ follow ซื้อลงกันนะครับก็จะกดปุ่มซื้อลงตรงนี้นะครับก็มาลุยกันเลย สาม สอง หนึ่ง นะครับ let's go ก็ทำการเปิด sell ซื้อลงมานะครับคาดการณ์ว่าทิศทางกราฟจะวิ่งลงกันนั่นเอง โอ้โหโอเคนะครับตอนนี้กราฟเนี่ยกำลังดีดขึ้นมานะครับเดี๋ยวเราจะเตรียมไม้ทบนะครับไม้ที่สองกันนะสำหรับการเทรดนะครับผมก็จะเดินเงินเทรดแบบสามไม้นะครับตลาดวันนี้มันซิ่งจริงๆนะฮะกราฟสวิงกันแรงเลยตอนนี้ สาม สอง หนึ่ง นะครับก็ทำการเปิดออเดอร์ที่สองทบไม้ลงมา การทบไม้เนี่ยนะครับเราก็จะย้ำฝั่งขา sell นะครับเพราะว่าเราจะมีการเดินเงินแบบสามไม้นะครับก็จะเทรดตามระบบกันอ่ะตอนนี้เราอยู่กันไม้ที่สองนะครับมารอลุ้นนะครับว่าไม้ที่สองเนี่ยจะลงมาปิดชนะเป็นแดงได้หรือเปล่านะฮะถ้าปิดชนะไม่ได้เราก็เตรียมทบไม้ถัดไปกัน โอ้โหตลาดวันนี้นะฮะไหลอีกแล้วนะครับพุ่งขึ้นไปอีกยาวเลยนะเอาโอ้โหสวิงดีเหลือเกินอ่ะเดี๋ยวเราจะเตรียมเปิดออเดอร์ทบไม้สุดท้ายนะครับไม้ที่สามกันกับเทคนิคเทรดนี้ สอง หนึ่ง นะครับก็ทำการเปิดออเดอร์ไม้สุดท้ายลงมานะครับ ตอนนี้ลุ้นกันอีกสิบวินาทีโอ้โหนี่นะครับสิบวินาทีสุดท้าย เทลงมาสวยงามนะครับตลาดสวิงแรงมาก สาม สอง หนึ่ง นะครับเรียบร้อยนะก็ปิดชนะกันไปสวยงามนะครับ
ตอนนี้ผมมีเปิดกลุ่มเทคนิคลับนะครับ โดยกลุ่มเทคนิคลับจะเป็นกลุ่มไลฟ์สดเทรดทุกวันเลยนะครับ วันละประมาณ สามถึงสี่ รอบต่อวันนะครับ ใครที่อยากจะมาเทรดกับผมด้วยกันนะครับ ก็อย่าลืมกดเข้ากลุ่มมาได้เลยนะครับ สแกน คิว อาร์ Code นะครับ หรือจะกดลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้เข้ากลุ่มกันมาได้เลยนะครับ
มีไลฟ์พาเทรดทุกวันเลยนะครับ ทั้งเสาร์อาทิตย์ด้วย รีบเข้ากลุ่มมาได้เลยนะครับ เข้ามาศึกษากันก่อนนะครับ ว่ามันใช่สำหรับตัวคุณหรือเปล่านะ ถ้าแอดมินถามนะครับว่ารู้จักกลุ่มนี้มาจากไหน ให้บอกเขาไปว่าจากโค้ด เจ ที พี ครับ โอเคสำหรับออเดอร์นี้นะครับ ก็เป็นคู่ อี ยู อาร์ ยู เอส ดี นะ เรียงเขียวเหลืองแดง อ่า แท่งเทียนอยู่ใต้ทั้งสามเส้น มีการวิ่งขึ้นมาปิดเหนือเขียว แล้วก็ลงมาปิดใต้เขียวเป็นแท่งแดงแบบนี้ และแท่งถัดไปเราก็จะ follow ซื้อลงนะครับ ก็ตามสูตรตามเงื่อนไขนะ อ่ะ โอเค สอง หนึ่ง นะครับ ทำการเปิดออเดอร์ sell ซื้อลงนะครับ โอ้โห กราฟวันนี้นะครับ ดื้อมากๆนะครับ เราก็เตรียมเปิดออเดอร์ทบไม้สองกันไว้นะ แต่ละออเดอร์นี่ โอ้โห ยากเย็นแสนเข็ญมาก เทรดวันนี้ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง นะครับ ก็เปิดออเดอร์ทบไม้ที่สองซื้อลงมานะครับ ก็ถ้าไม่ลงไม้แรกเราก็เปิดไม้สองแบบนี้ เราก็จะมีการเทรดแบบสามไม้แบบตัวอย่างแรกที่เราพาลุยเทรดกันนะครับ ตอนนี้ก็รอลุ้นกันไม้ที่สองนะครับ ว่ากราฟจะกลับตัวลงได้หรือไม่นะสำหรับแนวตรงนี้ โอเค เข้าสู่โค้งสุดท้าย สิบ วินาทียังตึงอยู่นะครับ ยังตึงอยู่มานะครับ เตรียมทบไม้ที่สามซื้อลงนะครับ ตอนนี้ อ่า ยังไงนะครับ ปิดชนะไหม สอง หนึ่ง โอ้โห จะสวิงไปไหนมา ทบไม้ที่สามนะครับ ซื้อทบลงมาตรงนี้นะครับ ได้ราคาดีกว่าราคาเปิดหน่อยนะตรงนี้ กราฟวันนี้โหดมากนะ จะชนะอยู่แล้วนะ สองวิสุดท้ายนะครับ โอ้โห อยู่ๆวิสุดท้าย ดีดขึ้นมา ปิดเขียวซะงั้นนะ โอ้โห หวานเจี๊ยบกันเลยทีเดียว มาลุ้นไม้ที่สามไม้สุดท้ายกันนะครับ สำหรับไม้ตรงนี้ อ่า ยังได้อยู่นะ โอ้โห เทสวยครับ เทสวย อีก สามสิบ วิ let's go ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง นะครับ เรียบร้อยก็ปิดชนะกันไป สวยงาม โอเคครับ สำหรับออเดอร์นี้นะครับ ก็เป็นออเดอร์การซื้อลงนะ สาย อี ยู นะครับ ตอนนี้คือกราฟนะครับ มีการวิ่งขึ้นมาปิดเหนือเขียวใช่ไหม ตรงนี้ก็เจอแท่งแดงที่ลงมานะครับ คือปิดต่ำนะครับ ปิดต่ำกว่าเส้นเขียวตรงนี้นะครับ แล้วตอนนี้คือเปิดแท่งใหม่แล้วนะ คือกราฟเนี่ยวิ่งย้อนขึ้นมา แล้วผมมองว่าโซนเนี้ยเป็นโซนแนวต้านนะครับ โซนแนวต้านที่กราฟเนี่ยมีโอกาสที่จะย่อกลับตัวลงไปได้นะครับ ก็เดี๋ยวจะทำการกดเข้า sell ซื้อลงนะครับ ที่ราคาดีนะครับ โซนด้านบนตรงนี้นะครับ อ่ะ โอเค เซตเวลาหนึ่งนาที ก็ทำการกดเปิดออเดอร์ซื้อลงนะครับ แถวโซนแนวต้านโซนนี้นะครับ ก็มองว่ากราฟเนี่ยมีโอกาสที่จะย่อกลับตัวลงไปได้นะครับ อย่างตรงนี้นะครับ เป็นการเข้าราคาดีกว่าราคาเปิดนะครับ ก็ทำให้ มีโอกาสชนะมากขึ้นนะ ตอนนี้ก็เหลืออีก ยี่สิบ วินาทีนะครับ มาลุ้นกัน ห้า วินาทีสุดท้าย สาม สอง หนึ่ง นะครับ เรียบร้อยนะครับ เข้าราคาดีก็ปิด win ไม้หนึ่งกันสวยงามกันเลยนะครับ อ่า โอเค เราเทรดฝั่งขา sell กันหลายออเดอร์แล้วนะ รอบนี้เป็นฝั่งขา buy กันบ้าง เขียวเหลืองแดงนะครับ อ่า แท่งเทียนอยู่ด้านบนมีการลงมาปิดต่ำกว่าเขียว มีการดีดกลับขึ้นมาปิดเหนือเขียวแบบนี้ ทำการเปิด follow buy ซื้อขึ้นที่แท่งถัดไปนะครับ สาม สอง หนึ่ง นะครับ let's go นะครับ เปิด buy ซื้อขึ้นไปนะครับ อันนี้ก็เป็นการ follow up เทรนขาขึ้นนะครับ สวยมากเลยนะครับ ออเดอร์นี้นะครับ เข้าราคาเปิดแล้วกราฟเนี่ยพุ่งขึ้นสวยเลย ห้า วินาที สาม สอง หนึ่ง นะครับ เรียบร้อยก็ปิดชนะไม้หนึ่งสวยๆ ไม่ต้องทบไม้กันเลยนะ โอเค มาเทรดกันต่อนะครับ กับออเดอร์ที่ ห้า นะสำหรับออเดอร์นี้ก็จะเป็นการเทรดขาลงเนาะ เขียวเหลืองแดง กราฟวิ่งขึ้นมาปิดเหนือเขียวลงมาปิดต่ำกว่าเขียวนะครับ ตรงนี้เราก็จะ follow ซื้อลงกันนะครับ ก็มาลุยกันเลยนะครับสำหรับออเดอร์ตรงนี้ก็ทำการกดเปิดออเดอร์ซื้อลงนะครับ ตอนที่มันเปลี่ยนแท่งใหม่แบบนี้นะครับผม โอ้โห ดีดขึ้นมาเขียวใหญ่อีกแล้วนะ ออเดอร์นี้ก็ตึงๆอีกแล้วนะครับ ก็เตรียมเปิดออเดอร์ทบไม้ที่สองนะครับ เทรดหนึ่งนาทีลงมา สาม สอง หนึ่ง นะครับ ก็ทำการกดเปิดออเดอร์ซื้อลงนะครับ คาดการณ์ว่ากราฟจะกลับตัวลง เราก็ทำการย้ำซื้อลงไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นไม้ที่สองนะครับ ในการเทรดของตัวคริปโตตรงนี้ โอ้โห ออเดอร์นี้นะครับ พุ่งแรงอีกแล้วนะ ตึงมืออีกแล้วตลาดวันนี้ โอเค เดี๋ยวเราจะเตรียมเปิดออเดอร์ทบไม้สุดท้ายลงมานะครับสำหรับการเทรดของเราเนี่ย ก็จะเทรดทั้งหมด สาม ไม้นะครับ สาม สอง หนึ่ง นะครับ ก็ทำการกดเปิดออเดอร์ทบไม้ลงมานะครับ วันนี้ตึงเหลือเกินนะ <laughs> กราฟนี่ซิ่งกันแบบวิ่งแบบโอ้โห ตอนนี้ไปไม้สามเนี่ยนะ ไม้สามเนี่ยมาเนี่ยออเดอร์ที่สามแล้วนะครับ มี win ไม้หนึ่งไปสองออเดอร์เนาะ win ไม้สามเนี่ยไปสองออเดอร์ อันนี้ก็เป็นออเดอร์ที่ห้านะครับ ก็วิ่งมาถึงไม้ที่สามอีกแล้วนะครับ ก็ตึงๆทั้งนั้นเลยตลาดวันนี้นะครับ ก็ให้ออเดอร์นี้เป็นออเดอร์สุดท้ายนะครับ มาลุ้นกันว่าจะปิดกำไรหรือปิดขาดทุนนะครับ ลุ้นกันอีก ยี่สิบ กว่าวินาทีนี้ สาม วินาทีสุดท้ายนะครับ สอง หนึ่ง นะครับ เรียบร้อยก็ปิดชนะกันไปได้สวยงามนะครับ เทรดทั้งหมด ห้า ออเดอร์นะครับ win กันมาสวยงามเลย สรุปผลการเทรดนะครับ เทรดทั้งหมด ห้า ออเดอร์นะครับ ก็ทำกำไรไปได้อยู่ที่ สองหมื่นสอง พันห้าร้อย บาทนะครับ ก็ทำกำไรกลับคืน เอส แอล มาได้ หนึ่ง เอส แอล ยังตามอีก หนึ่ง เอส แอล นะครับสำหรับใครที่เป็นมือใหม่นะครับ ก็เรียนรู้ฝึกฝนทดลองเทรดกันก่อนนะครับ เพราะว่าทุกเทคนิคก็ไม่มีเทคนิคไหนนะครับ ที่จะเอาชนะตลาดได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ต่อทุกคนไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่มีบัญชีเทรดนะครับ ก็มีลิงก์สมัครอยู่ใต้คลิปวิดีโอและโพสต์ที่ปักหมุดเลยนะครับสำหรับใครที่มีคำถามหรือข้อสงสัยตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอ หรือจะกดลิงก์เข้ากลุ่มมาเรียนรู้กันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับที่กดติดตามไว้เจอกันใหม่คลิปถัดไปสวัสดีครับ